ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะเราจะไปทำฟาร์ม ไม่ใช่ เดี๋ยวภาคนี้นะผมจะไป นำเสนอเครื่องนะฮะเขาเรียกว่าเครื่องจับ NPC ก็ได้นะฮะ ช่วงนี้ผมใช่ฮะช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันฝึกงานเนี่ยอยู่มหาวิทยาลัยปีสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแหละนะฮะมันคือเรื่องปกติจริงๆนะฮะโอเค อันดับแรกนะฮะ เครื่องจับอันเนี้ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิ้ว ปิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวธนูธนูลูกธนูมา เออคือตอนนี้เกม Minecraft อ่ะมันมันจะมีบั๊กอย่างหนึ่งที่แบบน่ารำคาญมากเป็นอย่างสูงเลยอ่ะปุ่มมาก็ได้อ่ะ คือตอนนี้หมู่บ้านผมกอบกู้มาแล้วนะฮะแล้วผมก็คิดว่าผมจะปิดประตูเหล็กตรงนี้แล้วล่ะก็คือให้โกเลมอะฮะคอยรักษาหมู่บ้านนี้เอาไว้นะฮะแล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยว ดี ดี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  ดีดีคืออย่างที่บอกฮะว่า Minecraft เวอร์ชันนี้มัน Minecraft มันมีปัญหาอะไรกับรางรถไฟไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโอเคมันพยายามจะเดินเข้าหมู่บ้าน NPC แต่มันเดินเข้าไม่ได้นะฮะหรือมันพยายามมองเราหรือเปล่าไม่ใช่เออช่างมันเถอะ จิ้ว ปิ้ว แหละ แน่ นี่คือหมู่บ้านที่ผมกอบกู้มาแล้วนะฮะเอาเบเออเอาเอ็นรูทมานิดนึงนะครับแปะประดับนะฮะแทนทอชนะฮะซึ่งจะได้ดูดีนิดนึงฮะแต่ตรงเนี้ยฮะผมยังไม่เข้าใจหมู่บ้าน NPC เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปกติแล้วใช่ไหมฮะ NPC มันจะต้องปลูกแครอทใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ฮะ NPC มีความสามารถพิเศษนะฮะในการปลูกต้น Zombie ได้แล้วนะฮะ ดูตรงนี้ดิต้น Zombie เกิดขึ้นในฟาร์มแครอทให้ตายเถอะเรื่องนี้ NPC มันจะกล้ามาทำฟาร์มแครอทไหมอ่ะ ดูมันสิเนี่ยผมก็ต้องมานั่งคอยคือมันเกิดขึ้นเองอ่ะติดไฟอีกอ่ะดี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 อ่ะอ่ะเอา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  เอา เอาแล้วตรงนี้ครับผมก็เอา เขาเรียกอะไรนะ ใบบัวฮะ มาวางกันโกเลมตกฮะเพราะถ้าโกเลมตกแล้วมันจะขึ้นไม่ค่อยได้ คือตรงนี้ผมรำคาญมากเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะครับ ยิงเอาก็ได้หมันไส้มันนักหนา มันเยอะมากอ่ะคือแบบ ก็ไม่แปลกใจคือเข้าใจไหมเราอุตส่าห์ทำทำน้ำรอบๆเนี่ยเพื่อกัน Zombie แล้วอะแล้วเป็นอีไหนได้มันมาเกิดข้างในเนี่ย ปะโถ ดูมันทำ กับฟาร์มของเรา สิโอ้ยังไม่หมดอีกไอ้ยะ มันเยอะเกินไปแล้วดูดิมันกี่ตัวเนี่ยผมยิงไม่กี่ตัวเนี่ย เป็นต้นไม้ชนิดใหม่เลยไงเนี่ยดูดิเอาเข้าไปหมดยังหมดแล้วนะฮะ โอเค เย้ย มันยังไม่หมดนี่ มันยังไม่หมด อ๋ออยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งมานะตามมาเดินมาเดินมา เอ๊ะเงียบยังหมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ อยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง มันอยู่ไหน กด เอฟ สาม บี น่าจะช่วยได้มั้ง นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เอ้ย เจ๋งว่ะ ดูดิ เอ้ย เรามีมีต้นแครอท มีลูกต้นลูก Zombie ด้วยเจ๋งว่ะ ตายเถอะ โอ้ย เอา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 เข้าไป เอฟ สาม บี ฮะ เป็น hitbox ของ Minecraft ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ อะไรเนี่ย ไหน นั่น ยังไม่หมดจริงด้วยเหรอ เดี๋ยว อยู่ตรงไหนอีกเนี่ย เอา เย้ย เอางั้น เอ่อ ไอ้ฟาร์ม NPC นั้นเอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันนะฮะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันฮะ เดี๋ยว เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เพื่อเป็นการตัดปัญหานะฮะ ถางมันให้หมดเลย แล้วมานั่งหาดิ Zombie อยู่ไหน Zombie อ่ะ ตัวดีเลย มันอยู่ไหนอ่ะ หาสิ เจอแล้ว นี่ไงนี่นี่นี่ โผล่หัวมาหน่อยหนึ่งนี่ไง Zombie เนี่ย Zombie ดิดอีแต่ Zombie นี่ผมนี่ capture เลยเนี่ย capture ยิ้ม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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง อ่าโอเค ถ่ายรูปเรียบร้อยนะฮะ นี่คือภาพหน้าปกคลิปของเรานะฮะ นะฮะ อ่าอ่าดีดีดีทำดีทำดีทำดี อืม อ้าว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  ชีวิตนี้เนาะ แล้วทำอะไรอีกฮะ เอาโฮมาพรวนดินนะ ขอบคุณมากฮะ แล้วดูคุณโกเลมดิ จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะโกเลมเนี่ย อ่ะโฮยังมีอยู่ฮะ รู้สึกโกเลมนี่มันไร้ประโยชน์สิ้นดีเลย อย่างนี้เราจะต้องเปิดประตูนรกซะหน่อยละ แกะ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 ตอนแรกว่าจะไม่เปิดแล้วนะ เปิดเลยเดี๋ยวดูดิมันเดินแบบนูบมากเลยอะดูมัน ไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆ อาจจะช่วยได้หน่อยนึงฮะ โอเค อ่ะพรวนดินไป พรวนไป ตรงนี้ก็ ก็กับพรวนไปก็ได้ แต่ NPC มันคงไม่ทำฟาร์มถึงนี่หรอก ด้วยตามกฎของหมู่บ้าน NPC ฮะ NPC มันจะไปไม่ไกลเกินอาณาเขตบ้านตัวเอง มันจะเป็นแบบลักษณะมันจะเป็นแบบรัศมีวงกลมอะไปหาคลิป ฝรั่งดูเอาแล้วกัน หมู่บ้าน NPC มันจะเป็นรัศมีวงกลมฮะ แล้วมันจะไม่ออกนอกรัศมีวงกลม ซึ่งเนี่ยรัศมีวงกลมมันเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเดินมาไม่ถึงฮะ เพราะว่ามันถือว่าแบบไกลเกินอะไรเงี้ย ไม่กล้าออกนอกหมู่บ้านตัวเอง <laughs> ดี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  เอ้า แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะป้องกันยังไงไม่ให้คืออนาคตมันเกิดขึ้นแน่นอนฮะครั้งก่อนก็เกิดขึ้นแล้วทีหนึ่งเนี่ยไอ้ฟาร์มแครอทตรงเนี้ยมันกลายเป็นมันจะกลายเป็นฟาร์ม NPC อ่ะมันจะกลายเป็นฟาร์ม Zombie อ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วออกอากาศตอนนั้นทีหนึ่งก็เป็นและนี่ก็เป็นอีกคือแบบรู้สึกงอนตัวเองอ่ะอุตส่าห์แบบเนี่ยทำรางน้ำอีกข้างนอกตรงเนี้ยอุตส่าห์ทำรางน้ำไว้อะฮะแล้วเป็นไงบ้างอะ Zombie เกิดไหมไม่เกิดเกิดตรงไหนเกิดในบ้านโอ้โหเดี๋ยวนี้ Zombie มีการอัปเกรดตัวเองแล้วเหรอมีสมองสมองที่แหลมเลิศเหลือเกินอ่ะโอเคอะพาไปดูระบบใหม่หน่อยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะแหลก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 ตรงนี้ถางไว้ทำอะไรไม่รู้อะถางไว้ก่อนอะไรคิดอะไรออกก็ก็ค่อยว่ากันอ่ะเดินเอามาอ่าชุดเนี่ยโอ้นึกว่าจะดักได้แต่ Zombie ดักไก่ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย creeper ด้วย ผมนี่รัก creeper มากเลย <laughs> creeper ก็ลงมาด้วยนะฮะดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคแต่ว่ารู้สึกไก่จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไก่อ๋อคือสัตว์ตามธรรมชาติอะนะอ้าวสัตว์ตามธรรมชาติมันค่อนข้างที่จะเกิดเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าผมใช้บอทเอาไว้นะฮะก็คือโอ้โหเสียงกินตัวเองมากเลยอ้าวอ้าวอ้าว player player ปุ๊บปุ๊บคือผมทำคือตรงเนี้ยกดแท็บแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันดูเหมือนไม่มีคนฮะแต่จริงๆแล้วในนี้นะครับมีบอทอยู่สิบสี่ตัวนะฮะที่ผมได้ออนไลน์ค้างเอาไว้นะฮะซึ่งผมไม่ได้สั่งให้มันโชว์ในรายชื่อฮะแต่ว่าบอทมันทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นจริงๆนะก่อนหน้านี้ตัวเนี้ยสิ่งมีชีวิตจะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมากฮะแต่ตัวนี้สิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตหายไปหมดแล้วเหลืออยู่ตัวนั้นหนึ่งตัวอืมธนูก็มีแล้วผมคงไม่จำเป็นต้องไปไฟกับมันแล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ย Zombie Zombie นี่สายตาดีจังเลยอืมธนูนี่มันแหลมเลิศมากเลยเออก็ขยายอาณาเขตไปแล้วกันไม่มีอะไรอ่ะพาไปดูฟาร์มหน่อยก็เนี่ยคือแบบ Zombie อ่ะมันสายตาดีมากเลยแต่สเกลมันสายสายตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเงี้ยวเงี้ยแง้มหลายคนบอกว่าทำไมถึงไม่เล่น Survival บ้างคือ Survival เนี่ยฮะมันเวลาจะทำคลิปหนึ่งเนี่ยมันคิดยากนะฮะว่าเราจะสร้างอะไรอย่างเงี้ยอือหือใน Survival เนี่ยมันคิดยากนะว่าแบบจะสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคลิปอะมันใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานมากนะฮะก็เลยไม่ค่อยได้ออก สักเท่าไหร่ มา มาอัปเกรดด้านล่างกัน สงสัยมันจะ มาดูชั้นล่างฮะ ว่ามีอะไรบ้าง นิดนึง แล้วเดี๋ยวไปภาคหน้าค่อยมาทำกันแบบจริงๆจังๆ พร้อมกับคู่มือการใช้งานระบบใหม่ <laughs> นะครับ อันนี้คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นระบบเก่า เวลาผมลากไอ้ NPC เนี่ยขึ้นไปเงี้ย ผมลากยังไงจำได้ไหม โอ้โห แหลกมาก เวลาผมลาก NPC ผมลากยังไง คือจำได้ไหมตรงนี้มันจะมีมันจะมีสะพานปื๊ดใช่ไหมแล้วก็มาชั้นหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้อัปเกรดใหม่แล้วฮะ ตอนนี้มีวิวัฒนาการใหม่แล้วฮะ เราผมได้เจาะอุโมงค์นะฮะ ใต้ดิน อาจจะมีอาการแหลกนิดนึงฮะ เนื่องจากว่าผมสร้างอะไรไปเยอะมาก ก็เปลี่ยนจากข้างบนตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราผมทำเป็นมุดใต้ดินแล้วนะฮะ แต่มันก็ยังมีบั๊ก Minecraft อยู่อะที่แบบเป็นบั๊กที่แบบน่ารำคาญมากฮะ ก็คืออย่างเนี้ย เหมือน NPC มันอยู่บนรถใช่ไหมแต่พอเราดันแล้วเห็นป่ะฮะ มันจะเหมือนแบบ NPC ยืนอยู่ตะเดอย่างเงี้ย เป็นบั๊กอันเก่าแก่ที่เขาไม่ยอมแก้สักทีอะ เขาอาจจะแก้แล้วแต่เรายังเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมก็คงไปเล่นเวอร์ชันใหม่อะฮะ แต่ดูเห็นป่ะ เนี่ย NPC ยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า NPC ผีฮะ มันผลักไม่ได้ คือมันเป็นข้อผิดพลาดระหว่างตัว Server กับตัวเกม คือตัว Server อะมัน มันไม่ได้บอกว่า NPC เนี่ยมันนั่งรถอยู่อะไรเงี้ย มันเป็นบั๊กที่แบบน่าเกลียดมากเลย โอเคฮะ นี่คือชั้นล่างชั้นล่างฮะ เป็นชั้น บี หนึ่ง ที่ผมได้เจาะเอาไว้เพิ่มเติมนะฮะ ก็นี่ชั้นใต้ดินก็รถไฟวิ่งไป เดี๋ยวภาคหน้าค่อยมามามาว่ากันใหม่ อันนี้แบบ preview ไว้ก่อนเนี่ย รถไฟวิ่งมาตรงนี้วิ่ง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  รถไฟวิ่งมาตรงนี้อ่ะวิ่งไปปื๊ดขึ้นไปข้างบนปื๊ดน่ะรับ NPC ตรงนี้เรียบร้อยปื๊ดลงมาตรงนู้นเดี๋ยวอ่าวิ่งไปปื๊ดอ่ะวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปอ่ะตรงนี้ก็คืออ่าวิ่งกลับไปรถวิ่งไปวิ่งไปด้านหนึ่งกลับด้านหนึ่งฮะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้วิ่ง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 มาตรงนี้อ่ะมันแล่นก็ได้ไม่วิ่งรถไฟวิ่งไม่ได้ขอโทษจึงจะเล่นมุกอีกรถไฟมันก็แล่นมาตรงนี้อ่ะแล่นยูเทิร์นขึ้นไปปื๊ดแล้วก็มาตรงนี้นั่นเองฮะแล้วตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่าจะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์หรือถ้ามันไร้ประโยชน์เขาก็จะมาจบชีวิตตรงนี้ฮะอ่าอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เอิ่มอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนนิดนึงฮะก็คือข้างล่างตัวนี้มีแคคตัสใช่ฮะตัวนี้ก็มีแคคตัสเอาไว้สำหรับทุบทำลายรถฮะเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยคุยกันในภายภาคหน้าฮะก็ดีใจฮะที่ที่เอ่อการฝึกงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะขอบคุณ Microsoft มากนะฮะที่มีโครงการฝึกงานดีๆนะฮะได้ความรู้แน่นปึกนะฮะใครสนใจใครที่แบบอยู่สายแบบคอมพิวเตอร์ที่ต้องไปฝึกงานสหกิจก็นะฮะไม่ไม่ครับไม่ใช่ Microsoft ฮะก็ไปฝึกกับ Microsoft ก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆมากมายฮะคือบอกได้เลยเป็นประสบการณ์ที่คุ้มมากคุ้มโคตรๆนะฮะหากใครสนใจฝึกงานกับ Microsoft ไม่ได้เข้าไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะเข้า Google ไปแล้วอืม อ่ะ เข้า Google เขียนไป เอ็ม ไอ ซี นะ หรือมันย่อ Microsoft Innovation Center นั่นแหละฮะเขา โฆษณาเออนั่นแหละก็ ก็ของดีก็บอกต่อ แต่ก็รับจำนวนจำกัดนะฮะ ก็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 ถ้าใครเก่งคอมก็ไป แต่ถ้าเกิดใครไม่เก่งคอมก็ก็ก็ไม่ต้องไป ฝึกงานทั่วไปก็พอนะฮะสำหรับคนที่แบบ สมองไวเท่านั้น เพราะว่าเขาจะสอนกันแบบว่า เออถ้าถ้าเป็น ซี พี ยู ก็ ซี พี ยู วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือเขาจะสอนแบบรวดเร็วมาก คือเราต้องมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว พอสมควร ถ้าใครเขียนโปรแกรมไม่เป็นแล้วไปนะฮะ จบชีวิตแน่นอนนะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปภาคหน้า <laughs> มันคลิปอะไรไม่รู้ อ่ะ คลิป นั่นแหละ NPC อ่ะ มันปลูกต้น Zombie นะฮะ จำไว้ NPC มันชอบปลูกต้น Zombie ที่นี่ที่เดียวฮะ ที่อื่นไม่มีนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ก็คือ ก็คือไฟมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่า ไฟมา ไฟมาตรงนี้ อ่า ขึ้นมาตรงนี้ อ่า ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ดันตรงนี้ปึ๊ด โอเค เป็นวงจรสลับสับเปลี่ยนข้างบนตรงนี้มี